สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีการวางแผนคอนเทนต์นะคะ เทมเพลต Smart Creator Planner อันนี้เป็นเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดนะคะ จากเวอร์ชันเดิมคือ Content Creator Working Planner ตอนนี้เราปรับให้มีความ Automation มากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ครอบคลุม Productive มากขึ้น ให้เราได้เป็น Creator ทำงานแบบมืออาชีพ และก็ครอบคลุมการวางแผนในทุกขั้นตอนเลยค่ะ เทมเพลตนี้จะแบ่งเป็นส่วนของการตั้งเป้าหมาย งานหลักของเทมเพลตนี้คือการจัดการงานคอนเทนต์ซึ่งเราสามารถ list รายการมาได้เลยนะคะ แยกแต่ละแพลตฟอร์ม แต่ละรูปแบบ format วิดีโอได้กำหนดกลยุทธ์ วัตถุประสงค์ call to action และนอกจากนั้นยังสามารถติดตามผลงานของแต่ละคอนเทนต์ได้ด้วยนะคะ บันทึกต้นทุนการผลิตการโปรโมท บันทึกรายได้ แหล่งที่มาของรายได้ ใส่ปกคลิป ลิงก์คลิป สถานะการทำงาน วันที่วางแผนในการทำงานทำตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน จะโพสต์วันไหน ทุกอย่างอยู่ในตารางนี้ หลังจากที่บันทึกไปทันที ด้านบนจะมีสรุปให้อัตโนมัติ นอกจากนั้นยังสร้างเป็น Auto Working Timeline นะคะ แยกออกมาให้เห็นชัดๆเลยค่ะว่าแต่ละวันเราจะทำงานไหนบ้าง แสดงออกมาในรูปแบบ Timeline เพื่อให้เราดูง่าย ดูได้ยาวๆไปเป็นปีเลยค่ะ หน้านี้แสดงแบบอัตโนมัติทันทีค่ะ ยังมีหน้าอัตโนมัติหน้าอื่นอีก อย่างเช่น Auto Posting Calendar ค่ะ เป็นปฏิทินการแสดงเนื้อหาคอนเทนต์นะคะ ปฏิทินที่จะแสดงจะสามารถปรับเปลี่ยนได้จากคุณที่สามารถเลือกตัวเลือกจากตรงนี้ได้นะคะ ถ้าคุณใส่ข้อมูลไว้นานๆเข้าเนี่ยนะคะ ต้องการจะให้มันมาแสดงเฉพาะเดือนปัจจุบันคุณก็เลือกเดือนนั้นได้เลยค่ะ เนื้อหาในปฏิทินคอนเทนต์นี้จะอัปเดตอัตโนมัติตามที่คุณเลือกเดือนนะคะ ถ้าคุณมีหลายคอนเทนต์กดปุ่มบวกตรงนี้ รายการคอนเทนต์ต่างๆ จะแสดงยาวออกมาเลยค่ะ สูงสุดถึง 10 คอนเทนต์ต่อวันนะคะ รวมถึงเรายังแสดงปกคลิปในปฏิทินให้ด้วยเพื่อให้ดูง่าย แล้วก็สวยงาม สามารถสั่งพิมพ์หน้านี้เป็น portfolio ของคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะ อีกหน้าหนึ่งที่เป็นหน้าอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ ก็คือ Auto Progress Board ค่ะ หรือที่นิยมเรียกกันในสาวกความ productive ก็คือ Kanban Board นะคะ เพื่อที่จะแยกงานออกเป็นแต่ละสเต็ปการทำงานนะคะ ให้เรารู้ว่าตอนนี้งานของเรามันไปกระจุกตัวอยู่ที่จุดไหนนะคะทำให้เราเห็นภาพรวมได้มากขึ้น หน้านี้ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ มันแสดงอัตโนมัติ นี่เป็นส่วนงานหลักค่ะ แต่ยังมีงานอื่นที่ทำได้มากไปกว่านี้อีกคืองานการตั้งเป้าหมายค่ะ ซึ่งเราจะเลือกการตั้งเป้าหมายออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน คือในแถบแรกเป็นเป้าหมายที่เราจะกำหนดตามระยะเวลาค่ะ ภายใน 1 ปีเราจะทำอะไรสำเร็จบ้างในแต่ละแพลตฟอร์ม จะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ จะสร้างรายได้ยังไง จำนวนการรับชมเท่าไหร่ ตั้งเป้าหมายหลักไม่เกิน 3 อย่างของแต่ละแพลตฟอร์มไว้นะคะ และเรามาแยกย่อยค่ะเป็น Action Goals เมื่อเราทำ Goals ไหนสำเร็จนะคะ ให้เรามาติ๊กถูกแบบนี้ค่ะ pie chart ด้านบนนะคะ ก็จะอัปเดตอัตโนมัติ เราจะเห็นความคืบหน้าได้ง่ายขึ้นเลยล่ะค่ะ เราทำแพลตฟอร์มรองรับไว้ให้คุณถึงทั้งหมด 8 แพลตฟอร์มด้วยกันนะคะ ซึ่งถือว่ามากเพียงพอสำหรับแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยอยู่แล้วค่ะ อีกหนึ่งการติดตามเป้าหมายก็คือเป็น Habits Tracker ค่ะ นอกจากเราจะตั้งเป้าหมายว่าเราจะสำเร็จอะไรบ้างแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเป้าหมายด้านวินัยค่ะ ว่าเราจะทำงานไหนความถี่เท่าไหร่ทำเป็นประจำยังไงบ้าง แล้ว list ออกมาใน Habits Tracker นะคะ อาทิตย์ไหนทำงานไหนสำเร็จก็มาติ๊กถูกไปเลยค่ะ ทุกครั้งที่ติ๊กนะคะ จะเหมือนเป็นการอัปเดต Line Habits Tracker ด้านบนเพื่อให้เราเห็นความสม่ำเสมอของตัวเองนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะสำหรับคนที่อยากจะ productive มากไปกว่านั้นอีกนะคะ คุณสามารถมาทำ time blocking ได้นะคะ ในแต่ละช่วงเวลาคุณจะทำงานอะไรบ้าง และแต่ละวันคุณจะกำหนดธีมของวันนั้นให้เป็นงานอะไร ซึ่งธีมของงานเนี่ยคุณสามารถปรับแก้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ในแท็บนี้คุณสามารถทำให้เป็น standard สำหรับทุกสัปดาห์ที่คุณจะมาดูซ้ำวนก็ได้ หรือคุณจะทำเป็น 1 หน้าต่อ 1 สัปดาห์และเปลี่ยนทุกๆ สัปดาห์ก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าคุณจะเปลี่ยนทุกๆ สัปดาห์เพียงแค่คุณมาดับเบิลคลิกตรง planning date แล้วก็เลือกเป็นวันที่ประจำสัปดาห์นั้นๆ วันที่ในคอลัมน์ด้านบนตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามที่คุณเลือก planning date ได้ค่ะ พอสัปดาห์ถัดไปที่คุณต้องการจะมาโฟกัสสัปดาห์นั้นๆอีก คุณก็สามารถมา duplicate ไฟล์นี้ เพื่อที่จะทำงานในสัปดาห์ต่อไป แล้วก็ปรับแก้ให้เหมาะกับสัปดาห์นั้นๆได้เลยค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีพิเศษมากไปกว่านั้นอีกนะคะสำหรับคนที่ทำงานเป็นโปรเจกต์นะคะ ไม่ว่าคุณจะรับงานจากลูกค้ามา แล้วก็มีคอนเทนต์ต่อเนื่องหลายๆคอนเทนต์นะคะ หรือจะเป็นโปรเจกต์สินค้าของคุณเอง หรือจะเป็นงานทำซีรีส์เป็นคอนเทนต์ซีรีส์นะคะ คุณสามารถมาใช้ Project Planner ในการบริหารโปรเจกต์ได้ การบริหารโปรเจกต์เราก็จะแบ่งงานออกได้เป็นเฟสเฟสนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะแบ่งไว้ให้ทั้งหมดด้วยกันถึง 10 เฟสด้วยกันนะคะ แต่ละเฟสก็จะถือเป็นแต่ละช่วงการทำงานค่ะ หรือถ้าคุณจะทำเป็นซีรีส์คอนเทนต์คุณก็อาจจะแยกแต่ละเฟสเป็นแต่ละคอนเทนต์ก็ได้เช่นกันค่ะ ใน 1 โปรเจกต์สามารถวางแผนได้ภายใน 1 ปีนะคะ ซึ่งเพียงพอต่อการทำ1โปรเจกต์แน่นอนค่ะ พอเรากำหนด start date แล้วก็จำนวนวันที่เราทำในแต่ละรายการนั้น ตรงไทม์ไลน์ก็จะแสดงสีไฮไลท์เพื่อให้เห็นว่าวันนั้นเป็นวันทำงานของรายการไหนๆหรืองานไหนๆ เพื่อให้เราวางแผนได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ยังไม่จบนะคะ ในการสร้างรายได้สำหรับ Content Creator จำเป็นต้องมี Rate Card หรือ Media Kit นะคะ เพื่อไว้นำเสนอผลงานของเรา การที่เราทำออกมาในรูปแบบ Google Sheet แบบนี้ทำให้เวลาคุณจะแก้ไขเวลาที่เรามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น คุณไม่ต้องไปจ้างใหม่ค่ะ คุณมาสามารถมาแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ รูปภาพถ้าคุณต้องการอยากจะเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย รายละเอียดต่างๆ ที่จะต้องปรับแก้ตามแต่ละลูกค้า คุณก็สามารถปรับแก้ได้อย่างง่ายๆ โดยการพิมพ์ตรงนี้เลยนะคะ และวิธีการนำไปใช้งานก็แค่สั่งพิมพ์ ถ้าต้องการเป็นไฟล์ก็กด next และเลือก PDF ไฟล์ก็จะออกมาเป็นไฟล์พร้อมที่จะนำเสนอลูกค้าแล้วล่ะค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียกได้ว่าครอบคลุมกับงานในทุกขั้นตอนเลยนะคะ ไฟล์เดียวใช้งานได้สุดคุ้มสุด productive ค่ะ นี่แหละค่ะเรียกว่าวิธีการทำงานอย่างมืออาชีพ ถ้าใครที่ต้องการจะเป็น Content Creator แบบเต็มสูบเต็มรูปแบบ ทำแบบสไตล์มืออาชีพเลยก็ต้องไฟล์นี้เลยล่ะค่ะที่เป็นตัวช่วยทำให้คุณทำได้จริงแบบมีระบบมีวินัย วัดผลได้ด้วยตัวคุณเองนะคะทำให้ข้อมูลพวกนี้กลายเป็นขุมทรัพย์ในการพัฒนาต่อยอดของช่องคุณได้เลยค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ Line @sheetable ค่ะ